สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง Bitcoin เช่นเคยนะครับคือตอนนี้นะครับผมเห็นว่า Bitcoin เนี่ยมีการลงมาเล่นแถวๆเส้นที่ผมบอกว่าเป็นเส้นรับสุดท้ายนะครับหรือเรียกได้ว่าฟางเส้นสุดท้ายของ Bitcoin แล้วกันนะครับแนวรับต่างๆนะครับที่รับ Bitcoin เนี่ยก็ทะลุลงมาแล้วนะครับแนวรับนี้ทะลุลงมาเนาะพอมันเบรกขึ้นไปชนได้มันก็ไม่ผ่านนะครับมันก็ร่วงลงมาต่อตอนเนี้ยเราต้องมาลุ้นว่าเส้นเนี่ยจะเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนๆตอนนี้นะครับคือกราฟของ Bitcoin นะครับ ถ้าเกิดเรามาดูดีๆนะสามเส้นเนี่ยนะครับคือ สาม เส้นที่คอยรับ Bitcoin มาตลอด แต่ละรอบที่เกิดตลาด bearish ไม่ว่าจะเป็นของปี สองพันสิบสี่ ก็เกิดตลาด bearish ถูกไหม แล้วมันก็ทะลุเส้น trend line ลงมา ปี สองพันสิบแปด ก็เกิดตลาด bearish สุดท้ายก็สามารถทะลุเส้น trend line ลงมาได้ แต่ปกติมันจะรับอยู่เห็นไหม แล้วมันทะลุลงมาได้นะครับ ตอนนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าเส้นเนี่ยคือเส้นสำคัญมากๆ แล้วราคาบิตคอยน์ลงมาแช่เลยนะครับ ตรงนี้เลย ถ้าเกิดมันทะลุลงมาจะเกิดอะไรขึ้น ปี สองพันสิบห้า นะครับ หลังจากที่ทะลุเส้น trend line มาได้ ราคาบิตคอยน์ตกลงมาอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบแปด นะครับ พอทะลุเส้น trend line ลงมาได้ ตกมาอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาดูราคาปัจจุบันนะครับ ถ้ามันทะลุมาได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่ที่ราคาประมาณ หมื่น อันนี้นะครับ คือในกรณีที่ถ้ามันทำเหมือนปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบแปด ที่พอมันมีการ break เส้น trend line ปุ๊บ มันจะตกลงมาอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีข้อหนึ่งนะครับที่มันค่อนข้างไม่เหมือนกัน อยากให้เพื่อนๆสังเกตด้วย เพื่อนๆเห็นช่วงเวลาที่มันตกลงมาไหมครับ มันมีก้อนรับอยู่แค่ก้อนนี้เห็นไหมครับ ก็ตกลงมาแล้วก็มีก้อนรับอยู่แค่ก้อนนี้ถูกไหมครับ มันเลยทำให้ Bitcoin เนี่ยตกลงมาได้แรงเนาะ แต่ทีนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูนะ ถ้าเกิด Bitcoin นะครับหลุดเส้น trend line ตรงนี้ลงมาถูกไหมครับ การที่มันจะตกไปราคา หมื่น ได้ ต้องอยู่ช่วงประมาณบริเวณนี้ใช่ไหม ก่อนจะถึงช่วง หมื่น เนี่ย อย่าลืมนะ มันไม่เหมือนของครั้งก่อนๆ มีก้อนรับตรงไหนอีกครับ มีก้อนรับตรงนี้ มีก้อนรับตรงนี้ มีก้อนรับตรงนี้นะครับ ผมเลยคิดว่ามันอาจจะไม่ได้ตกแบบเป็น free fall ลงมาแบบนี้เนาะ มันตกมาอย่างน้อยมันต้องชนแนวรับก่อนนะครับ ซึ่งแนวรับที่ผมบอกว่ามันจะมีอยู่ช่วงประมาณราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แถวๆนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญของ Bitcoin ก็ตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมยังทับมือก่อน รอดูก่อนนะครับว่ามันจะเล่นยังไง แต่ถ้าเกิดจะให้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูในระยะสั้นนะครับ เรามีการ break triangle ลงมาถูกไหมครับ แล้วลงมาชนเส้นแนวรับถูกไหมครับ แล้วตอนเนี้ยเรากำลังดูอยู่ว่ามันกำลังจะกลายเป็นยังไง มันจะกลายเป็นดีดขึ้นไปก่อนไหม แล้วค่อยลงนะครับ หรือว่าจะกลายเป็นทะลุลงมาเลย แล้วร่วงลงไปเลยอย่างแรงนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับ มันยังอยู่ในโซนแนวรับอยู่ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมวัดนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เวลามัน break triangle นะครับ มันมักจะเบรกตามระยะแบบนี้เนาะ ก็คือเอาเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ไปวางปั๊บ มันจะได้อยู่ที่ราคาประมาณ หมื่น สี่พันเก้าร้อย นะครับ ส่วนมากถ้ามันเบรกมามันอาจจะลงมาชนประมาณนี้ได้นะครับ แล้วค่อยมีการเล่นเนาะ ก็อันนี้คือระยะสั้นนะครับ ตอนนี้ผมยังยืนยันคำเดิมนะ ผมยังทับมือแล้วรอดูก่อน ถ้ามีท่าทีเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ เริ่ม มีจังหวะสัญญาณดีๆเนี่ย ผมจะรีบมาบอกนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็กดติดตามแล้วกดแจ้งกระดิ่งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ก่อนใครนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ หรือว่าต้องการย้ายมาเล่น Exchange ที่ได้ค่าธรรมเนียมถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Exchange OKX นะครับ Exchange OKX เนี่ยเป็น Exchange อันดับต้นๆของโลกนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สมัครผ่านลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย spot แต่ละไม้ หรือว่าซื้อขาย future แต่ละไม้เนี่ยได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมมากกว่าการสมัครด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดมากกว่าการเล่นกับโบรกเกอร์อื่นด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.